จุดที่ระบบนี้ใช้มารวมใจของประชาชนชาวจีนที่มีมากที่สุดในโลกของเขาเนี่ยประเด็นใหญ่ประเด็นหนึ่งที่เขาเป็นจุดก็คือความรักชาติ ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะคะ กรณีของน้องจางเจ๋อฮั่นเนี่ยดันไปแตะประเด็นอ่อนไหวที่สุดประเด็นหนึ่งในจิตใจคนจีนขึ้นมาค่ะ ที่คนแบบ คือมันเพิ่งผ่านไปแค่เจ็ดสิบกว่าปีเองสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ ก็ทำให้คนรุ่นนั้นบางท่านก็ยังมีชีวิตอยู่มาจนถึงปัจจุบัน แล้วบางท่านก็ยังคือมีบรรพบุรุษของเขาได้รับความ ผลกระทบแล้วก็ได้รับความสะเทือนใจจากการถูกกระทำนะคะ เรียกว่างานเข้าเพราะอดีตจริงๆค่ะสำหรับน้องจางเจ๋อฮั่นนะคะ คือตอนที่ไม่ดังเนี่ยในปี สองพันสิบแปด น้องเขายังไม่ดังไง เออคนก็เลยไม่เจอว่าเออเขาคือจางเจ๋อฮั่นนะคะ น้องเขาอัพรูปเนี้ยขึ้นไปในเฟซเอ่อไม่ใช่เฟซค่ะ อัพขึ้นไปบน ไอ จี นะคะ Instagram ของเขาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตอนนั้นคือเขายังไม่ดัง คือเขาก็ไปประเทศญี่ปุ่นนะคะ แต่พอเขาดังปุ๊บนะคะ เขาดังปุ๊บจากไอ้เรื่องนักรบพเนจรค่ะ ก็มีแฟนคลับทั่วโลกที่ดูซีรีส์จีนเนี่ยนะคะ ก็มาค้นหาแล้วว่า เอ๊ะ มีช่องทางไหนที่จะติดต่อกับจางเจ๋อฮั่นได้บ้างค่ะ แล้วก็ไปพบว่ามี Instagram นะคะ ทีนี้เนี่ยพอไปดู Instagram แล้วก็เลยไปเจอค่ะ รูปถ่ายที่ถ่ายที่ศาลเจ้า อ่า ซุคุนะคะ ซุคุนิใช่ไหมคะ ซุคุนิกับศาลเจ้าโนกิ ที่ทั้งสองศาลเนี่ยก็มีการตั้งป้ายบูชาวิญญาณนะคะ ของทหารญี่ปุ่น คือเป็นอนุสรณ์ในสงครามโลกครั้งที่สองอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งก็เลยทำให้คนจีนไม่พอใจเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าทหารเหล่านั้นน่ะถือได้ว่าเป็นฆาตกรที่ฆ่าแล้วก็ทำร้ายบรรพบุรุษของพวกเขาอย่างโหดเหี้ยมค่ะ แล้วก็ใช้คำว่าวิปริตผิดมนุษย์มนานะคะ คือมันโหดเหี้ยมมากในความในความคิดของชาวจีนค่ะ โดยที่ความโหดร้ายนั้นนะคะ พวกทหารเหล่านั้นก็ไม่ได้มีความรู้สึกรู้สาอะไรเลย อันนี้นี่เราพูด เราพูดเหมือนเราเป็นคนจีนนะคะ เหมือนเราเป็นคนจีน แต่จริงๆแล้วแอดไม่ได้รับผลกระทบอะไรจากเหตุการณ์นั้นนะคะ แต่ว่าคือพูดใส่อารมณ์แบบเราเป็นคนจีนว่า อุ้ยมันช่างแบบโหดร้ายที่สุดนะคะ นี่ศาลเจ้าแห่งนี้ก็เป็นศูนย์กลางความขัดแย้งระหว่างประเทศที่รุนแรงที่สุดของญี่ปุ่นด้วย เพราะว่ามันก็ไม่ได้มีแค่กรณีระหว่างญี่ปุ่นกับจีนเท่านั้น เพราะว่าในอดีตเนี่ยมันมีเกาหลีอยู่ด้วยค่ะ ญี่ปุ่นคือเขาไปลุกลานนะคะ ลุกลานหลายประเทศมากค่ะ นี่ป้ายบูชาวิญญาณของอาชญากรสงครามระดับ เอ นะคะ คือระดับพีคเลยเนี่ย สุดในสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะ ก็ดันอยู่ที่ศาลเจ้าที่จางเจ๋อฮั่นไปถ่ายรูปมายิ้มด้วยค่ะ น้องจางเจ๋อฮั่นยิ้มด้วยนะคะ มีความสุขอีกต่างหาก ทีนี้ในตำราเรียนค่ะ ในตำราเรียนของเด็กมัธยมในประเทศจีนเนี่ยก็มีวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ที่ต้องเรียนต่อเนื่องกันยาวนานถึง ห้าหก ปีเลยค่ะ คือมีทุกปีนะคะ อย่างมัธยมมีมัธยมที่ หนึ่งถึงหก ก็ต้องเรียนทุกปีเช่นเดียวกัน และสงครามนะคะ รายละเอียดของสงครามโลกครั้งที่สองนี้ก็อยู่ในบทเรียนด้วยและในทุกๆปีเนี่ยที่ประเทศจีนก็จะมีช่วงวันที่เขาจัดงานรำลึกถึงสงครามโลกครั้งที่สองค่ะ แล้วก็ความโหดร้ายที่ทางจีนถูกกระทำย่ำยีจากทหารญี่ปุ่นนะคะ โดยที่ทางการจีนเนี่ยเสนอเป็นสารคดีติดต่อกัน สาม วันเลยค่ะ ในช่วงของการรำลึกเหตุการณ์ แล้วมีทุกๆปีนะคะ ปีละ สาม วัน เพราะฉะนั้นเพื่อนๆลองทุกท่านที่ที่ฟังอยู่ลองคิดดูนะคะว่าว่ามันถูกตอกย้ำเรื่องนี้มันถูกตอกย้ำทุกปีเลยเข้าไปในจิตใจของประชาชนชาวจีนค่ะ พอเรื่องนะ พอเรื่องนี้รู้ไปถึงสมาคมศิลปะการแสดงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ย ทางนี้ก็ออกมาแถลงคว่ำบาตรจางเจ๋อฮั่นในทันทีเลยนะคะ ในคำประกาศเขาก็ประกาศไว้บอกว่าเนี่ย จางเจ๋อฮั่นเนี่ยไปเยี่ยมชมศาลเจ้ายาสุคุนิในประเทศญี่ปุ่นและความประพฤติมิชอบที่ได้รับการเปิดเผยขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ก็คือเขาไปถ่ายรูป ถ่ายรูปกับผู้หญิงที่เป็นอดีตภริยาของประธานาธิบดีคนหนึ่งนะคะ โดยที่ผู้หญิงคนนี้ก็มีเจตนารมณ์อย่างชัดเจนที่ต่อต้านประเทศจีนค่ะ อันนี้ก็คือมันอยู่รวมในประโยคที่ว่าความประพฤติมิชอบนะคะ <laughs> ของจางเจ๋อฮั่นที่ได้รับการเปิดเผยขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ได้รับความสนใจอย่างมากจากทุกหน่วยงานและทุกสาขาอาชีพเนื่องจากเป็นนักแสดงที่ยังมีส่วนร่วมในงานคอนเสิร์ตและเป็นพรีเซนเตอร์ของธุรกิจอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการแสดง ทางสมาคมอุตสาหกรรมการแสดงแห่งประเทศจีนได้แสดงความกังวลเป็นอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้และได้ริเริ่มทำการทบทวนวินัยในตนเองด้านจริยธรรมของอุตสาหกรรมตามระเบียบข้อบังคับหลังจากได้มีการประเมินของคณะกรรมการจริยธรรมและวินัยในตนเองของสมาคมอุตสาหกรรมประสิทธิภาพ มีความเห็นดังต่อไปนี้เกี่ยวกับพฤติกรรมของนักแสดงจางเจ๋อฮั่น ศาลเจ้ายาสุคุนิเป็นเครื่องมือทางจิตวิญญาณและสัญลักษณ์ของวัฒนธรรม การสร้างมุมมองที่ถูกต้องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ถือเป็นความเป็นมืออาชีพขั้นพื้นฐานและความเขลารู้เท่าไม่ถึงการไม่ใช่ข้อแก้ตัว คณะกรรมการจริยธรรมและวินัยในตนเองของสมาคมเชื่อว่าพฤติกรรมของนักแสดงจางเจ๋อฮั่น ไม่เหมาะสมอย่างร้ายแรง ซึ่งไม่เพียงแต่ทำร้ายความรู้สึกของชาติเท่านั้น แต่ยังส่งผลเสียต่อกลุ่มเยาวชนในกลุ่มที่เป็นผู้ชมผลงานการแสดงอีกด้วย ดังนั้นสมาคมขอประณามพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนักแสดงจางเจ๋อฮั่น มาตรการการจัดการสำหรับวินัยในตนเองของนักแสดงในอุตสาหกรรมการแสดง กำหนดให้หน่วยสมาชิกต้องคว่ำบาตรเขา ในขณะเดียวกัน เราขอเตือนผู้ประกอบวิชาชีพศิลปะการแสดงส่วนใหญ่ ให้เข้มแข็งในการศึกษาและสร้างความตระหนักรู้ ก็คือต้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ให้ให้แน่นๆนะคะ โดยไม่มีความคลุมเครือในการเผชิญหน้ากับการให้ความยุติธรรมของชาติ ต้องไม่ลืมประวัติศาสตร์ ผู้ที่ข้ามเส้นนี้จะต้องถูกลงโทษ โอ้โห คำประกาศชัดเจนมากนะคะ แล้วก็เออฟังแล้วรุนแรงเนาะ ก็หลังจากการแถลงการนี้ออกมาปุ๊บนะคะ บัญชีเว่ยป๋อปิวทันทีค่ะ ทั้งเว่ยป๋อส่วนตัว ทั้งเว่ยป๋อสตูดิโอนะคะ แล้วก็เอ่อโต้อิน ปิว ซูเปอร์ท็อปปิกปิวค่ะ ไอเชาฮวานะคะ ก็ออฟไลน์ไปหายไปหมดทันทีเลยค่ะ แล้วต่อมานะคะ ในวันเดียวกัน สามสิบ แบรนด์ค่ะ ที่มีสัญญาร่วมงานกับจางเจ๋อฮั่น ประกาศยกเลิกทันทีเลยนะคะ ตายแล้วตายแล้ว คือมันไม่ใช่แค่จบแค่ประกาศยกเลิกนี่สิ น้องจางเจ๋อฮั่นต้องถูกฟ้องนะคะ เพราะว่าทำให้บริษัทที่เป็นที่น้องเขามีสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ได้รับความเสียหายนะคะ ต้องถูกฟ้องอ่ะ นี้การถูกคว่ำบาตรในครั้งนี้นะคะไม่มีเรื่องของการผิดกฎหมายอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ว่าเป็นเรื่องของจริยธรรมล้วนๆค่ะ ก็จะเป็นกรณีตัวอย่างเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับของน้องจางเจ๋อฮั่นเนี่ย นี้ก็มีทางบล็อกเกอร์ชื่อดังของจีนต่างก็ให้ความเห็นไว้ว่า อ๋อ มันก็คงเป็นการคว่ำบาตรชั่วคราวเท่านั้น แต่ก็ระบุไม่ได้ว่ากี่ปีนะคะ อาจจะ สาม ปีถึง ห้า ปี ก็ที่จะไม่ได้เห็นผลงานแล้วก็ไม่ได้เห็น หน้าของจางเจ๋อฮั่นผ่านทางสื่อต่างๆอีกเลยค่ะ อย่างไรก็ต้องรอกันอัปเดตต่อไปนะคะ แต่ทีนี้มาพูดถึงพวกเราดีกว่า แฟนละครเนี่ยพวกเราเสียผลประโยชน์อะไรบ้างนะคะ แต่เราฟ้องไม่ได้นะ <laughs> ก็คือแฟนละครแน่นอนว่าเราจะไม่ได้ดูสี่เรื่องแน่ๆนะคะ สี่เรื่องที่ถ่ายทำแน่นอนยืนยันว่าสามเรื่องถ่ายเสร็จหมดแล้ว แต่ว่าอีกเรื่องนึงยังถ่ายทำไม่เสร็จนะคะ พวกเราไม่ได้ดูแน่นอนค่ะ มีเรื่อง อ่า เรื่องแรกอะเรื่องแรกเป็น The Second Sight Fall in Love นะคะ ถ้าแปลเป็นไทยโดยแอดวานก็คือเรื่องตกหลุมรักครั้งที่สอง ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จำนวน สี่สิบห้า ตอนค่ะ ก็เป็นพระเอก แสดงคู่กับนางเอกนะคะ หลี่อี้เฉียน คือหลี่อี้เฉียนเนี่ยเธอสวยมากนะคะ เธออายุค่อนข้างเยอะแล้ว ถ้าแอดจำไม่ผิดน่าจะ สามสิบสี่ นะ ที่เธอเพิ่งจะได้กลับมารับบทนางเอกเต็มตัวอีกครั้งค่ะ เป็นเรื่องแรกในรอบ เจ็ด ปีนะคะ สงสารเลยอ่ะคือสงสารเลยอ่ะเพราะว่าเรื่องไม่ได้ on air แล้วนะคะ สี่สิบห้า ตอน ส่วนคู่รองค่ะ ดาราหญิงกับดาราชายเป็นดาวรุ่งนะคะ ที่กำลังจะมาเลยก็ไม่ได้ on แน่นอน ดาราหญิงจากไต้หวันนะคะ สวยมากน้องน้องพัฟน้องพัฟกัวใช่ไหมคะน้องเขาเป็นนักร้องนะ ขึ้น top chart ของไอ เอฟ เอช เอ็ม ไต้หวันด้วยนะคะ คนนี้โอ้สวยน่ารัก แห้วไปอีกค่ะ ส่วนน้องเบิร์ดจางค่ะ น้องผู้ชายนะคะ จางหยวนนั่นเองก็เป็นดาวรุ่งน้องใหม่ที่ค่ายกำลังดันเลยนะคะ อดจ้าอดไป งานละครไม่ได้ on แน่นอนสำหรับเรื่องนี้นะคะ เรื่องต่อมาค่ะ ก็แสดงให้กับโยคูนะคะ โยคูเป็นเจ้าภาพเรื่องไอ้ Retro Detective นะคะ ยี่สิบสี่ ตอนถ่ายทำเสร็จแล้วเช่นกันค่ะ รอกำหนด on air เท่านั้นเองก็ไม่ได้ on แล้วนะคะ เรื่องนี้ เรื่องนี้เล่นคู่กับห้าวผิงนะคะ ดาราอายุเยอะนิดนึง ดาราค่อนข้างอาวุโสค่ะ ในบทที่เป็นคู่หูยอดนักสืบคู่กันนะคะ เรื่องนี้อด on air แล้วค่ะอ่ะ เรื่องต่อไปเรื่องที่สามน่าสนใจมากเลย เรื่องนี้โอ้ไม่ได้ดูแล้วล่ะ เรื่องนี้เจ้าภาพนะคะ เจ้าภาพผู้สร้างคือ Dragon ที วี ค่ะ เรื่องนี้ก็มีดารารอแจ้งเกิดอยู่หลายคนเลยนะคะ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษก็คือ Castle in the Time ค่ะ เรื่องนี้ดัดแปลงมาจากนิยายของนักเขียนนะคะ ที่ใช้นามปากกาว่าคุณเจียวเจียว ชื่อว่าเจียวเจียว เป็นนามปากกานะคะ ชื่อจีนของนิยายเรื่องนี้คือซือกวงจื่อเฉิงก็พล็อตเรื่องดีนะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พวกเราดูแล้วต้องติดแน่นอนค่ะ คือนางเอกเนี่ย ครอบครัวมีปัญหานะคะ คือคุณพ่อป่วยมากค่ะ และเธอเองก็มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันกับแม่นะคะ ก็เลยแบบต้องแยกย้ายกันแม่ไม่ได้อยู่กับเธอกับพ่อค่ะ ดังนั้นเนี่ยเพื่อแก้ไขเรื่องราวปัญหาในชีวิตของเธอนะคะ นางเอกก็เลยไปสมัครเข้าทำงานในบริษัทไอ บริษัทอะไรนะ อะไร Entertainment แอดวันจำไม่ได้ขอโทษ แต่เป็นบริษัทบริษัท Entertainment นะคะ บริษัทที่แม่ของเธอทำงานเป็นผู้อำนวยการอยู่ค่ะ ทีเนี้ยในวันที่เข้ามาทำงานวันแรกเนี่ย เธอก็ได้เห็นพระเอกนะคะ ซึ่งพระเอกชื่อว่ากูเชกูฉือจิน กูชือจินเนี่ยเป็นท่านประธานกรรมการผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัทนี้ค่ะ ซึ่งฉากที่นางเอกเห็นเขาก็คือถูกแฟนสาวของเขาปฏิเสธอย่างเย็นชานะคะ ก็คือระดับระดับผู้บริหารขนาดใหญ่ขนาดนี้คือถูกผู้หญิงตัดรักค่ะ ก็เลยทำให้ทำให้พระเอกที่เห็นว่านางเอกอ่ะเออเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเขานะคะ เขาก็เลยแบบโอ๊ยไม่ชอบไม่ชอบนางเอกเลย จะให้ทำงานที่บริษัทนี้ไม่ได้ค่ะ นี้พระเอกก็เลยพยายามใช้อำนาจของเขานะคะ ตามบังคับให้นางเอกเนี่ยต้องลาออกไปจากไอ้บริษัท entertainment ของเขาเนี่ย คือให้ออกไปอย่างเดียวเลยต้องออกคุณต้องออก แต่นางเอกค่ะ เธอออกไม่ได้นะคะ เพราะเพราะแอดหวานบอกเหตุผลไปแล้วว่านางเอกมาทำงานที่นี่ก็เพื่อมาแก้ปัญหาครอบครัวความไม่เข้าใจกันระหว่างเธอกับแม่นั่นเอง ดังนั้นเธอก็ไม่ยอมลาออกค่ะ ทีนี้พระเอกนะคะ ก็เลยต้องให้นางเอกเนี่ยมาทำงานอยู่ใกล้ๆตัวเขาค่ะ คือเป็นผู้ช่วยส่วนตัวไปเลยนะคะ เพื่อจะได้บังคับให้เซ็นสัญญาว่าห้ามแพร่งพรายเรื่องส่วนตัวของเขาออกสู่สาธารณะ คือ คือเผยแพร่เรื่องส่วนตัวของเขาสู่ภายนอกนะคะ ทีนี้พวกเราก็เดากันได้เนาะว่าความใกล้ชิดเนาะแล้วก็ความรักกันน่ะมันก็จะเกิดขึ้นนะคะระหว่างเนี้ยท่านประธานนะคะกับนางเอก ซึ่งนางเอกเรื่องนี้น่ารักมากนะคะ ก็คือน้องหลี่อี้เจินที่ได้มาแสดงเป็นนางเอกเต็มตัวเป็นเรื่องแรกเช่นเดียวกันค่ะเรื่องนี้เองนะคะแห้วไปอีกคนค่ะผลงานโดนดองแน่นอนนะคะ เพราะบังเอิญว่าพระเอกคือน้องจางเจ๋อฮั่นนั่นเอง ส่วนพระรองค่ะโอ้โห พระรองก็หล่อนะคะ น้องฉุยเคอร์ พระเอกจากเรื่อง The Prince of Tennis ค่ะ แล้วก็มีน้องผู้หญิงก็น่ารักอีกแล้วเจ้าอี้ซีนะคะ นางเอกจากเรื่อง Fake Phoenix ทั้งภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเลยค่ะ มาเล่นเรื่องนี้ด้วยนะคะ สวยน่ารักมากก็ โอ้โห หมดไปค่ะ ไม่ได้ on air นะคะ เรื่องนี้ โอ้ยเศร้าอะเรื่องนี้ถือว่าพวกเราขาดดุลมากเลยค่ะ พวกเราในฐานะแฟนคลับของละครจีนนะคะ ขาดดุลมาก เรื่องนี้ สี่สิบ ตอนนะคะ อดไปจ้า แล้วก็มีเออพูดถึงซีรีส์อาถรรพ์อีกเรื่องหนึ่งนะคะ อาถรรพ์ซ้ำซ้อนที่สุดสำหรับเรื่องนี้ค่ะ ที่มีจางเจ๋อฮั่นเป็นพระเอกอยู่ด้วยนะคะ ถูกดองมาหลายปีแล้ว เพราะเจอกรณีนี้ไปอีกนะคะ มาเจอของจางเจ๋อฮั่นเข้าไปอีกเนี่ย เรียกได้ว่าอัดกระป๋องหลายหลายชั้นมากเลยค่ะ ปิดฝานะคะ ส่งออกนอกอวกาศไปเลยเรื่องนี้จำกันได้ไหมคะ เรื่องเจ้าเก๋อค่ะ เจ้าเก๋อคุ้นไหมคุ้นไหมคะ เจ้าเก๋อเรื่องนี้นิยายก็ดังนะคะ แล้วก็ตอนสร้างเป็นละครก็ดังแต่ว่าโดนดองค่ะ สร้างมาในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็คือดอง มีกำหนดว่าจะ on air สองพันสิบแปด แล้วก็ดองค่ะ ดอง ดอง ดองมาจนถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็มาซ้ำเข้าไปอีกกับจางเจ๋อฮั่นเนี่ยแหละค่ะ ก็คงไม่ได้ดูกันแล้วนะคะ ดองตลอดกาลแล้วณวินาทีนี้ มาดูรายชื่อกันดีกว่าว่าใครเล่นเรื่องเจ้าเก๋ออ่ะโอ้ถ้าเจ้าเก๋อได้ on air นะคะ พวกเราทุกคนเนี่ยจะได้รู้จักนักแสดงดาวรุ่งเหล่านั้นมาตั้งนานแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะ พระเอกสี่ นางเอกสองอ่ะเดี๋ยวแอดเล่าให้ฟัง น้องจางเจ๋อฮั่นเนี่ยรับบทเป็นจือฟานะคะ นี่ก็มีนางเอกก็คืออูจินเหยียน พวกเรารู้จักกันดีค่ะ แล้วตอนนั้นในปีนั้นน้องเขาก็เป็นนางเอกแล้วนะคะ เล่นรับบทเป็นต้าหลี่ ทีนี้ก็มีเปาเจียนเฟิงค่ะ รับบทเป็นตี้ชิน คนนี้หายไปจากวงการแล้วนะคะ เปาเปาเจียนเฟิง น้องผู้ชายคนนี้คือผลงานไม่ได้ออกเลย แล้วก็เลยหายไป แล้วก็มีน้องเมอร์เซตนะคะ เมอร์เซตรับบทเป็นอู่เกิง เพื่อนๆอาจจะงงใครใครเมอร์เซตเมอร์เซตก็คือเทพหมิงไงคะ เทพหมิงในรักรอยยิ้มของเธออาจารย์คนนั้นแหละค่ะเล่นนะคะ เล่นเรื่องนี้ด้วยเป็นเป็นตัวเด่นเป็นพระเอกอีกหนึ่งคน ผลงานไม่ได้ on air ก็เลยตอนนั้นไม่มีใครรู้จักน้องผู้ชายตาหวานคนนี้เลยนะคะ จนกระทั่งต้องรอมาอีกสองปีเนี่ยกว่าน้องเขาจะมีผลงานที่โดดเด่นนะคะ ทีนี้ก็ต่อมาเป็นน้องผู้หญิงค่ะหนูกินเลนกินเลนนะคะ กินเลนซุงในบทของเหอชาง คนนี้ก็ไม่มีไม่มีชื่อในละครในปัจจุบันแล้วนะคะ เหมือนจะหายไป แล้วอีกคนหนึ่งนะคะ เพื่อนๆรู้จักกันดีเลยค่ะ น้องชิวข่ายในบทของหยางเจี้ยนนะคะ แม่ทัพหยาง แม่ทัพตระกูลหยางนั่นเอง น้องชิวข่าย ซึ่งตอนนี้ทุกคนไม่มีใครไม่รู้จักชิวข่ายนะคะ แต่จริงๆแล้วชิวข่ายควรจะดังมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด แล้ว ดาราสมทบค่ะ ที่รอเกิดจากเรื่องเจ้าเก๋อนะคะ ส่งประกายมากในตอนนั้น โอ้ แต่ว่า คือตอนนี้ดังกันหมดแล้ว เอาง่ายๆนะคะ อ่ะ แอดพูดชื่อมาทุกคนคุ้นเคยหมดไม่ว่าจะเป็นจอนนี่ไปนะคะ มีไปลู่ด้วย ใครไม่รู้จักไปลู่ไม่เอาแอดงอนนะคะ <laughs> มีไปลู่นะคะ มีลู่เจียอี้ เอ่อ ไม่ใช่ลู่ค่ะ ไม่ได้แซ่ลู่ อู อูเจียอี้นะคะ หรือว่าอูเจียหยีแล้วก็มีวินเซนต์นะคะ น้องวินเซนต์เหอ แล้วก็มีโอลิเวียเจียง น้องเจียงอะค่ะ แล้วก็มีน้องเจ้าอี้ซินนะคะ มีเหอหงซาน มีน้องหวังอี้เจ๋อ มีจางหนานค่ะ ซึ่งดาราสมทบเหล่านี้นะคะ ในปี สองพันสิบเจ็ด ในตอนนั้นเนี่ย ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทุกคนที่แอดพูดมาเนี่ย เป็นนางเอก เป็นพระเอกเต็มตัวกันหมดแล้วทุกคนนะคะ โอ้โห ดองกันมาเรื่อยๆเลยค่ะ สำหรับเรื่องเจ้าเก๋อนะคะโอ้ยเสียใจอ่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ชมเรื่องนี้นะคะ เอาละค่ะ มาที่น้อง อืม น้องคริสวูกันบ้างนะคะ หรือว่าคริสอู คริสอู คริสวู ขวัญใจแอดหวานด้วยนะ คนนี้ถูกควบคุมตัวไปแล้วนะคะ แล้วก็ต้องไปอยู่ในเรือนจำแล้วจริงๆค่ะ ก็น้องเขาก็เป็นแบบ เอ่อ เรียกว่าเป็นผู้ต้องหาหรือยังอ่ะ หรือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยเอ่ย เออ แอดอาจจะใช้คำพูดไม่ถูกนะคะ แต่คือถูกจับไปแล้วก็ต้องเป็นผู้ต้องหาแหละเนาะ ในคดีอาญาค่ะ ในข้อหาข่มขืนกระทำชำเรานะคะ โดยผู้เสียหายที่ปรากฏตัวขึ้นมาก็คือหญิงสาว ยี่สิบ คนนะคะ คือหลักฐานแน่นน่ะ แน่นน่ะ พูดได้เลยว่าแน่น แล้วตอนนี้นะคะ จากการที่เจ้าหน้าที่เนี่ย เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ เจ้าหน้าที่ตำรวจคือในเขตเฉาหยางของปักกิ่งเนาะได้ทำการนำไอ้โทรศัพท์มือถือของคริสวูไปตรวจสอบนะคะ แล้วก็พบว่ามีการติดต่อพูดคุยเกี่ยวกับการกระทำดังกล่าวเนี่ยกับดาราดังๆหลายคนอีกด้วยค่ะ โอ้โห ตายละ แอดเอ่ยชื่อได้ไหม ได้เนาะ เอ่ยชื่อนิดนึง อ่ะ อ่ะ สักสองคนอย่างมีฟ้านปิงปิงกับจิงป๋อหลันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าแบบ เออ สองท่านเนี้ย มาต้องรอติดตามว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในรูปแบบไหน คือรูปแบบที่รู้เห็นถึงการกระทำแล้วไม่ตักเตือนหรือว่า หรือว่ารู้เห็นหรือว่าส่งหรือว่าแนะนำเด็กเข้าไป ไม่รู้เหมือนกัน แอดหวานก็ไม่รู้แต่ว่ามีชื่อออกมานะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าจะยังไงต่อไปนะคะ ก็คดีนี้ คดีนี้มีโทษจำคุกสูงสุด สิบ ปีค่ะ แต่ก็มีทนายดังของประเทศจีนนะคะ คาดการไว้ว่าเนี่ย คริสเนี่ย น้องคริสน่าจะต้องถูกจำคุกประมาณ ห้า ปีค่ะ และหลังจากที่พ้นโทษแล้วก็จะต้องถูกเนรเทศกลับไปอยู่ที่แคนาดาทันทีนะคะ ก็สำหรับอนาคตของน้องคริสในประเทศจีนคือต้องเอวังแน่นอนค่ะ จบนะคะ จบ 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 เออคำว่าจบนะ <laughs> ผิดหวังเนาะ ผิดหวังในความประพฤตินะคะ ก็ไม่น่าเชื่อค่ะ แต่ก็ต้องเชื่อนะคะเนคนเราเนาะพอดังแล้วมันต้องแบบประพฤติน่ะต้องมีขอบเขตนะคะ ก็ Clubhouse เนี่ยแอดเปิดเป็นสามคลับนะคะสามคลับก็จะมีคลับไอซีรีส์จีนนิยายจีน แล้วก็มีคลับลำนำรักนักเขียนนะคะ แล้วก็มีคลับซีรีส์แล้วก็นิยายนานาชาตินะคะ <laughs> คือแอดหวานอยากเล่าเรื่องแบบเรื่องผีอ่ะ เออแอดก็เลยเอาซีรีส์แล้วก็นิยายนานาชาติมามาเปิดเป็นอีกคลับหนึ่งด้วยนะคะ ก็ถ้าถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ เข้าไปเป็นสมาชิกกันได้ฟรีค่ะ ฟรีฟรีฟรีนะคะ ไม่ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลยนะคะ ใน Clubhouse นี่แหละค่ะ ใน Account เดียวกันนะคะ แอดหวานหวานชูก้านี่แหละ แต่เดี๋ยวแอดหวานก็จะเชิญไปเช่นเดียวกันนะคะ จะ invite ส่งคำเชิญไป ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจคลับไหนก็กดรับเข้ามานะคะ ก็เราก็จะได้อยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ แล้วก็ตั้งแต่เดือนกันยายนเป็นต้นไปนะคะ แอดหวานก็จะมี Clubhouse สี่วันต่อสัปดาห์เลยค่ะ <laughs> เหงาเนาะ ด้วยความเหงาค่ะก็คือคุยแล้วให้ให้เพื่อนๆที่สนใจแต่ละ topic นะคะ แต่ละหัวข้อได้ฟังดีกว่า ดีกว่าแบบเอออยู่เฉยๆนะคะ มีความสุขค่ะ ได้พูดก็มีความสุขนะคะ ค่ะแอดหวานส่ง mini heart ให้กับทุกคนค่ะ แล้วก็รักษาสุขภาพกันนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับสัปดาห์นี้
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ